คือว่า ทุกคนตายกันหมด มาเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยดีไหม โอเค เริ่มกันเลย เจสฟรีดานี่เพื่อนของผมตั้งแต่ยังเด็กคนนี้
สวัสดี
นี่วิกมือซ้ายและขวาผม
ยอดเยี่ยม
ทอม
ไง บอกมาใครทำ
นี่คือฟรีดาซาร่านี่ฟรีดา
เล็บสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
นี่หนุ่มน้อยมหัศจรรย์ของเรา เฮเธอร์ คามิล่า เฮ้ยเป็นไงบ้าง ผมไม่รู้จักเขาหรอกเราจะไปอยู่กับผมสองสามวันอยากไปด้วยกันไหม
เหลือเชื่อสุดๆ นี่เราเพิ่งนั่งเจ็ตมาเกาะเศรษฐีพันล้านกับคนแปลกหน้าเหรอ
เขาไม่ใช่คนแปลกหน้า เขาคือสเลเตอร์คิง
ทุกคนพูดว่าเรามาสร้างความทรงจำ
สนุกกันหรือเปล่า
เราสนุกกันมากเลยค่ะ
เราได้ดื่มแชมเปญแถมได้กินอาหารเลิศรสด้วย
กินกันเถอะ
เธอคิดว่าจะมีการบูชายัญก่อนหรือว่าหลังมื้อเย็น
ปาร์ตี้ในตำนานของสเลเตอร์คิงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย
ก็ยังสนุกอยู่แค่จะต่างจากเดิมนิดหน่อย
หมายความว่าไง
ขอโทรศัพท์ด้วยค่ะ เอาจริงเหรอคะเนี่ย
คุณไม่ต้องทำอะไรที่คุณไม่อยากจะทำ
ฉันรู้สึกดีมากๆที่นี่ แต่ก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งบอกว่า จริง
มีดผมอยู่ไหนใครเอามีดผมไป
ตาคุณเป็นอะไรไปอ่ะ
ทำไมเหรออ๋อไม่นี่นะเหรอ
ที่นี่ดูมีอะไรแปลก
ทุกๆคนยิ้มแล้วก็หัวเราะเหมือนพนักงานบนเครื่องบินปี หกสิบ แบบว่าคุณสนุกหรือเปล่าและฉันตอบว่าฉันสนุกมากเลย เธอไม่รู้สึกเหรอ ฉันว่าที่นี่ มีบางอย่างแปลกๆ
เจสอยู่ไหน
ใครคือเจส
เพื่อนฉันที่อยู่ห้องติดกับฉันไง ตื่นเร็ว ตื่นสิตื่น ฉันรู้สึกว่าเรากำลังลืมอะไรหลายเรื่องเลย
โอเคแต่ว่า ได้ยังไง มีบางอย่างทำให้เราลืม
โอ้โอ
เราต้องรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น
กับพริบตาสองครั้งที่ฉันมีอันตราย
เออไม่นะอย่าทำแบบนั้นดีกว่านะ